บทสรุปของตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ สร้างความเซอร์ไพรส์แก่แฟนบอลทั่วโลกไม่น้อย นอกจากการย้ายไปของลีโอเนลเมสซี่ ยังตามมาด้วยการกลับมาของปีศาจโลกลูกหนัง สู่โรงละครแห่งความฝันอีกครั้งคริสเตียโนโรนัลโดหรือ CR7 กลับมาอย่างสมบูรณ์แบบ หลังจากที่มีประเด็นเรื่องเบอร์เสื้อที่คริสเตียโนโรนัลโดจะได้รับหลังกลับมาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเบอร์ 7 ณ ตอนนี้นั้น เอดินสัน คาวานี่เป็นผู้สวมใส่อยู่ แต่แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ของคริสเตียโนโรนัลโดกล่าวว่า ผมไม่แน่ใจความเป็นไปได้ที่ผมจะได้รับเสื้อเบอร์ 7 อีกครั้ง ดังนั้นผมต้องพูดขอบคุณกับเอดี้สำหรับสิ่งที่เขาแสดงออกมาอย่างน่าเหลือเชื่อ เพราะเสื้อหมายเลข 7 นี้มีความสำคัญต่อสโมสร และยังมีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากมายที่เกิดขึ้น จากตำนานของสโมสรที่ขีดเขียนเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นจอร์จเบส ไบรอัน รอบสัน เอริก กันโตนา และเดวิด แบ็คแฮม และไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ได้รับการยืนยันจากทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วว่า หลังจากจบแมตช์จากทีมชาติแล้วคริสเตียโนโรนัลโดจะกลับมาสวมหมายเลข 7 อีกครั้ง โดยทางเอดิสัน คาวานี่จะเลือกไปสวมหมายเลข 21 แทน นั่นคือหมายเลขของเจ้าตัวที่ใช้ในนามทีมชาติอุรุกวัยนั่นเอง เดิมทีแล้วหมายเลข 21 เป็นของเดนิเอล เจมส์ซึ่งย้ายไปที่ลีดยูไนเต็ด ตามกฎแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนหมายเลขเสื้อหลังทำการแข่งขันในฤดูกาลนั้นได้ แต่เมื่อมีนักเตะที่ย้ายออกจากสโมสรไป หมายเลขเสื้อที่ถูกจัดสรรไว้นั้น สามารถนำมาจัดสรรใหม่ได้ นั่นทำให้เป็นโอกาสอันดีที่เอดิสัน คาวานี่ขยับมาใส่เสื้อหมายเลข 21 และคริสเตียโน โรนัลโดกลับมาสวมเสื้อหมายเลข 7 ได้โดยไม่ผิดกฎของพรีเมียร์ลีก ทั้งนี้การย้ายออกไปของแดเนียล เจมส์ก็ทำให้หลายๆ คนอดคิดไม่ได้ว่า การย้ายไปครั้งนี้เป็นความต้องการของเจ้าตัว หรือความโชคร้ายกันแน่ แต่ถ้าเป็นความสมัครใจของเจ้าตัว ก็จะพูดได้ว่าแดเนียล เจมส์เป็นอีกคนหนึ่งที่เสียสละเพื่อทีมและส่วนรวม เพราะจะทำให้สโมสรได้เม็ดเงินมหาศาลจากการขายเสื้อของคริสเตียโน โรนัลโดและเครื่องหมายการค้า CR7 กลับมา ทางเราก็ขออวยพรให้น้องสามารถทำผลงานได้ดี และยึดตำแหน่งตัวจริงจากลีดยูไนเต็ดได้ในเร็ววัน ส่วนวันนี้กระผมขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่กับ Talk a Benz ขอบคุณครับ